ตา
ตาวาไก่ กอกไก่ไม่หนึ่งก้อน
ตาวาไก่กับไก่ได้ดูจ้ำ
ข้า
ข้า
ไข่ แม่มันไปมางอม
ข้าวาไข่มีมันไปแมงวอก
ง่า
ย่า
ง่าว่างู เลินมาทูโตเขต
ย่าว่างูหรือว่าจูโตเค จ้า
จ้าว่าจ้าง ไปอ้งอ้างจอมตัง
จ้าว่าจ้างไปโอ่งอ่างจอกตัง
ซ่า
จ้า
ซ่าว่าเสือ มีอยู่เหนือหล่าฮะ
ตา มีอยู่เรือละห้า
ญ่า
ย่า
ญ่าว่าเงา เสียงกองมองปันจอด
ย่าวาโยงเสียงกลางวงปันจอด
ตา
ตา
ตาตา ตาว่าเต่า ตีอยู่เก่าหิมหนอง
ตาวาเต่าตีอยู่ก่อนหินน้อง
ชา
ชา
ชาว่าไถ ตำใหญ่ไว้สามหมัก
ข้าวาไถตั้งไหนไว้สามหนัก
นะนะว่าหนู มอ จอก
ว่าลองลองอีกเนาะ
ลาวาหนูนอนนอนติงจูจ้อมจ้า
อืม
ป้า
ป้า
ป๋า แอวลุยหากินอยู่
ป้าวาป๋าแอลลิหากินอยู่
ผ้า
ผ้า
ผ้าว่าผึ่ง พร้อมลูกยืนเฮ็ดโฮง
ผ้าวาพึ่งออมอยู่ยืนหินลง
ฟ้า
ป้า
ฟ้าว่าฟ้า
เดี๋ยว
ในเป็นฟ้ากลางหาว
ฟ้าวาฟ้าไอเป็นฟ้ากลางหาว
มา
มา
มาว่าแม่ สอนยินแง่ลูก
เวสันเวอยู่ลาย
ย่า
ย่า
ย่าว่ายุง กังสุนมงจังหลอด
ย่าวายุงตังสุรุ่นตังรอ
ระ
รอ
ระว่าเรน อ่านสอนเห็นตีปอก
ลาวาเล่นเดี๋ยวลาวาลิง ลาวาเล่นอ่านตอนอ่านตอนเล่นดิบปอก
ล่า
ลา
ล่าว่าลอก พอกว่าตอกโคสน
ลาวาลาต่อต่อต่อขึ้นสูง
พอกว่าโต๊ะโคโสน
ว่า
พอพอต่อต่อขึ้นสูง
พอกว่าโต๊ะ
พอกาต่อคู่สูง
อืม
ว่าว่าโว ตูตอกโคกว่ากะ
วาวาโวโตต่อคู่ต่อกะ
ว่าเฮอ ไว้ลัดมือคำตา
ฮาวาเฮอไว้เลิกเลิกคำตา
อะ
อา
อ้าว่าอ้อย จิ้มจอยจอยกินหวาน
อาวาออยจิ้มใจใจกินหวาน
อ้า
อา
อ้า
อา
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 อ้าอาอา
อาอาอา
อี
อี
อาตังคาเกนอี
อาตังแค่กินอี
อี
อีเจ
เอ
เอ
เอใส่อะเอ
เอใส่อาเอ
แอ
แอ เอใส่อาเอ
อู
อู
อาตึสองอู
ด้วยทีนึง
อาที่สองอู
โอ
โอ
อาตึสองว่าเพชรโอ
อาที่สองวาแพทอู
ออ
อ๋อ
เอใส่อะอาอ
เอใส่อะอาอ
อือ
อือ
อาตึกต่างว่าเพชรอือ
อาจิตตาว่าเพชรอือ
เออ
เออ
อาตึกสองต่างว่าเพชรเออ
เออจะสอตาว่าเพชรอือ
ไอ
ไอ
อาไก่ขึ้นไอ
อาไก่ขึ้นไอ
อาย
ไอ
อาอาปอดไก่ขึ้นอาย
อาตาป้าไก่ขึ้นไอ
อุ๋ย
โอ้ย อุ้ยอุ้ย
อาตึกหญ้าเพชรอุ๋ย
อาที่เดียวไม่
โอย
โอ้ย
อาตึกสองหญ้าเพชรโอย
อาจะสวยอ่ะอุ้ย
อุ๋ย อ๋อย
โอ้ย
อาหอยไก่ขึ้นออย
อาหอยไก่ขึ้นโอ้ย
อุ๋ย อุ๋ย
อุ้ย
อาตึกต่างหญ้าเพชรอุ๋ย
อาจะต่างอาเพชรอุ้ย
เอ๋ย
เอ้ย
อาตึกสองต่างหญ้าเพชรเอ๋ย
อาจะสองอาเพชรเอ้ย
สีเหลืองสีสีแหลง
สีเขียวมีสีเขียวสีเหลือง
เอา
เอา
อาว่าเพชรเอา
เอาว่าเพชรเอา
เอา
เอา
อาอาปอดว่าเพชรเอา
เอาตาป้อนมาเพชรเอาอิ๋ว
อาต่างว่าเพชรอิ๋ว เอว
เอว
อาเอต่างว่าเพชรเอว
อาเดตาว่าเพชรเอว
แอล
เอล
อาเอต่างว่าเพชรแอล
อาเดตาว่าเพชรเอล
อือ
อือ
อือว่าเพชรอือ
อือว่าเพชรอือ
เอว
เออ
เออว่าเพชรเอว
เออว่าเพชรเออ
สีสอง
อ๋อ
สีล้ำ สีเผือก
สีเผือกแบบสีเผือกเอ
เออ
ไอ
อะกังกิ้งเออ
อาตั้งกิ้งไอ
แกกล้ากว่า
ยากากว่า
อา
อา
อะอาอา
อาอาอา
อา
อา
อะอายักอา
อายักอา
อา อาอายักจำอา
อาแต่ยัก อา
อาอาจำนาอา
อาตับจาดาอา
อะ
อา
อาอาจำเตออะ
อาตับใจใจอา
อา
อา
อาอายักเป็นอา
อาแต่ยากจะมา
อำ
อัม
อะมาเพชรอำ
อาว่าเพชรอัม
อาม
อาม
อาอาปอดมาเพชรอาม
อาตาปอดาเพชรอาม
อิม
อิม
อาตังมาเพชรอิม
อาแต่ว่าเพชรอิม
เอม
โอ้
อาเอตังมาเพชรเอม
อาตีตาเพชรเอว
แอม
แอม
อาแอตังมาเพชรแอม
อาตีตาเพชรเอว
อุ๋ม
อุ้ม
อาจุดมาเพชรอุ๋ม
อาถึงบอกเป็นอุ้ม
โอม
โอม
อาจุดสองมาเพชร
อาตีตาเพชรอุ้ม
ออม
โอม
อาหอยมาเพชรออม
อาหอยมาเพชรอ
อึง
อึม
อาตึกต่างมาเพชรอึม
อาตึงต่างว่าเพชรอึม
เอิง
เอิม
อาตึกสองต่างมาเพชรเอิง
อาตึงสองเพชรอึม
อัน
อัน
อาหน้าเพชรอัน
อาหน้าเพชรอัน
อาน
อัน
อาอาปอดหน้าเพชรอาน
อาตาป้าหน้าเพชรอัน
อิน
อิน
อาต่างหน้าเพชรอิน
อาต่างหน้าเพชรอิน
เอ็น
เอ็น
อาเอต่างหน้าเพชรเอ็น
อาเดต่างหน้าเพชรเอ็น
แอน
แอน
หน้าเพชรแอน
อาเดต่างหน้าเพชรแอน
อุน
อุ่น
อาตึกหน้าเพชรอุน
อาตึงหน้าเพชรอุ่น
โอน
โอน
อาตึกสองหน้าเพชรโอน
อาตึงสองหน้าเพชรอุ่น
อ่อนหอยหน้าเพชรอ่อน
อาหอยหน้าเพชรอ่อน
อึน
อื่น
อาตึกต่างหน้าเพชรอึน
อาตึงต่างหน้าเพชรอื่น
เอิน
เอิน
อาตึกสองต่างหน้าเพชรเอิน
อาตึงสองหน้าเพชรเอิน
อัง
อัง
อางาเพชรอัง
อาหน้าเพชรอัง
อัง
อัง
อาอาปอดหน้าเพชรอัง
อาตาป้าหน้าเพชรอัง
อิง
เอ็ง
อาต่างหน้าเพชรอิง
อาต่างหน้าเพชรอิง
เอ็ง
เอ็ง
อาเอต่างหน้าเพชรเอ็ง
อาเจต่างหน้าเพชรเอ็ง
แอง
แอง
อาเอต่างหน้าเพชรแอง
อาเจต่างหน้าเพชรแอง
อุง
อุง
อาตึกหน้าเพชรอุง
อาตึงหน้าเพชรอุง
อง
อง
ออง
อ๋อง
อง
อง
อาตึกสองหน้าเพชรอง
อาตึงสองหน้าเพชรอง
ออง
อ๋อง
อาห้อยหน้าเพชรออง
อาหอยหน้าเพชรอ๋อง
อึง
อึง
อาตึกต่างหน้าเพชรอึง
อาตึงต่างหน้าเพชรอึง
เอิง
เอิง
อาตึกสองต่างหน้าเพชรเอิง
อาตึงสองหน้าเพชรเอิง
อับ
อับ
อาป้าเพชรอับ
อาตาเพชรอับ
อับ
อับ
อาอาปอดป้าเพชรอับ
อาตาป้าหน้าเพชรอับ
อาอาปอดปลาเพชร
อาตาป้าหน้าเพชรอับ
อาอาปอดปลาเพชร
อาตาป้าหน้าเพชร
อาอาปอด
อาอาปอด
ป้าเพชร
ป้าเพชร
อับ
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 อาอาปอดป้าเพชรอับ
อาตาป้าหน้าเพชรอับ
อาอาปอดปลาเพชร
อาตาป้าหน้าเพชร
อับ
อับ
มันความอ่ะ
อิบ
อิบ
อาต่างป้าเพชรอิบ
อาตังป้าเพชรอิบ
เอฟ
เอฟ
อาเอต่างป้าเพชรเอฟ
อาเดต่างหน้าเพชรเอฟ
แอบ
ปีปี
แอบ
อาแอต่างป้าเพชรแอบ
อาเดต่างหน้าเพชรแอบ
อาเอต่างป้าเพชร
อาเดต่างหน้าเพชร
อาเอต่างป้าเพชร
อาเอต่างหน้า
ป้า
ป้าเตตา
อาเอต่าง
อาเอต่าง
ป้าเพชร
ป้าเพชรเอ
เอฟอืมถอมาถอมาดี
ลูกเลย
อืม
แอบ
แอบ
อาแอต่างป้าเพชรแอบ
อาเตตาหน้าเพชร
นั่นมันจะหน้ามันป้าป้าเพชร
แอบ ป้าเพชร
ถอมาถอมันลาแรงไกว่าหรอก
เอฟ
ว่าขึ้นที่กดทั้งกำ
แอบ
แอบเรือแอบ
อาแอต่างป้าเพชรแอบ
อาเอตา อาแพท
อาเอต่างป้าแพท
อาเดต่างอา
อาเอต่างป้าแพท
อาเดต่างอา
อาเอต่าง
อาเอต่าง
ป้าแพท
ป้าแพท
เอฟ
เอฟ
อุบแอบ
คืออะไรเนี่ย
อุบ
อุบ
อาตึกตาแพทอุบ
อาติตาเพชรอุบ
อืม
อุบ
อะไร
อบ
อบ
อาตึกสองตาแพทอบ
อาติสองอาเพชรอุบ
นะ อาตึกสองป้าแพท
อาติสองอาผ้าแพทอุบ
พร้อมเนาะ
ออบ
อบ
อาหอยป้าแพทออบ
อาหอยป้าเพชรอบ
อืมฟังดีๆ
อึบ
อึบ
อาตึกต่างป้าแพทอึบ
อาติต่างอาเพชร
นั่นมันถามมาอาตึกต่างป้าแพท
อาติต่างอาแพท
นะอาตึกต่างป้าแพท
อาติต่างอาแพท
ป้าแพท
ป้าแพท
อืม
อึบ
อืมอ่ะฟังฟังฟังกันนะ
นี่เหรอ
อืม
อาตึกสองต่างป้าแพทเอิบ
อาติสองอาป้าแพทเอิบ
โอเค
อับ
อาตาแพทอัด
อาตาเพชรอับ
อัด
อับ
อาอาปอดตาแพทอัด
อาตาปอดหน้าเพชรอับ
นะมันฟังแล้ว
อิด
อิบ
อาต่างตาแพทอิด
อาตาตาเพชรอิบ
อืม
เอ็ด
เอฟ
อาเอต่างตาแพทเอ็ด
อาเตตังดะเพชรเอฟ
แอด
แอด
อาแอต่างตาแพทแอด
อาเตตังอาเพชรแอด
อุด
อึด
อาตึกตาแพทอุด
อาติตาเพชรอุด
อด
อด
อาตึกสองตาแพทอด
อาติสองอาเพชรอุด
ว่าเรา
ออด
อาหอยตาแพทออด
อาหอยตาเพชรออด
อึด
อึด
อาตึกต่างตาแพทอึด
อาติตังอาเพชรอึด
เอิด
เอิด
อาตึกสองต่างตาแพทเอิด
อาติสองอาเพชรอึด
ฟัง
อัก
มันมันจะว่าซ้ำกัน
อากาแพทอัก
อากาเพชรอับ
อัก
กัก
อัก
อัด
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 อาอาปอดกาแพทอัก
อาตาปากาเพชรอัก
อิก
อีก
อาต่างกาแพทอิก
อาตังกาเพชรอีก
เอก
เอก
อาเอต่างกาแพทเอก
อาเตตังกาเพชรเอก
แอก
แอก
อาแอต่างกาแพทแอก
อาเตตังกาเพชรแอก
อุก
อุก
อาอุก
อุก
ตึกกาแพทอุก
อาติกาเพชรอุก
โอก
โอก
อาตึกสองกาแพทโอก
อาติสองกาเพชรโอก
ออก
ออก
อาหอยกาแพทออก
อาหอยกาเพชรออก
อึก
อึก
อาตึกต่างกาแพทอึก
อาติตังกาเพชรอึก
เอิก
เอิ
อาตึกสองต่างก้าแพทเอิก
อาจุดสองกับแพทเออ
ตก
ศูนย์
ศูนย์
ซาตึดหน้าแพทศูนย์
สามจุดหน้าแพทศูนย์
หนึ่ง
หนึ่ง
หน้าตึกสองต่างง่าแพทยักจำหนึ่ง
ยาจุดสองกับแพท
ง่าเพชรยักษ์จำนึง
ยาแพทยากันดึง
ฟังฟังกันในเหตุว่าต้องการลูกมันฟังอ่ะ
ว่านี่ยากหรือเหนือ
อืม
สอง
สอง
ซาห้อยง่าแพทสอง
สาหอยจาแพทสอง
ซาอาปอดมาแพทสาม
สาสามพ่อแม่แพทสาม
สาปอดมาเพชร
สาสามพ่อแม่แพท
มาเพชร
มาแพทสาม
อืม
สี่
สี่
ซาต่างขาดแกนยักษ์สี่
ข้าดังแค่
อ่ะมันฟังอ่ะ
นะ
ถ้าหลังคัดเกณฑ์ยักษ์สี่
ข้าดังแค่เจ็ดแยกสี่
อืม กดติดเรียกมา
ห้า
ห้า
อืม
ห้าอายักจำห้า
ห้าตายักจำห้า
หก
หก
ห้าจุดสองเก้าแพทจำนาหก
ห้าที่สองกาแพทจำนาหก
เจ็ด
เจ็ด
ซาเอดังเก้าแพทจำนาเจ็ด
ตาเด็กต่างแพทจำนาเจ็ด
แปด
แปด
ป้าแอดังเก้าแพทยักษ์แปด
ป้าเด็กต่างยาแพทแปด
ตัว
เก้า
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 เก้าว่าแพทยักษ์จำเก้า
เก้าว่าแพทจำยาเก้า
ยักษ์จำเก้า
เรียกจำเก้าลงปะกะ